แล้วอะไรวะเนี่ยมาเยอะเกิน แล้วจะไหวได้ยังไง อ่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะทุกคนนะ วันนี้เราก็ห่างหายไปกันนานนะสำหรับ Plants vs Zombies Fusion Mod นั่นเองนะ มานะแล้วผมก็กลับมาเล่นนะนะทุกคนนะ ก็ไม่ใช่ว่าหายไปไหนนะ ก็คืออยากไปเล่นแบบเกมอื่นบ้างนะ เพราะว่าแบบ ผมก็ไม่อยากให้แบบทุกคนแค่รอดูแค่อ่า Plants vs Zombies Fusion นะ ก็ยังให้ไปดูคลิปอื่นกันด้วยนะ แล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไร เดี๋ยวผมจะบอกนะ ผมจะมาทำอะไรบางอย่างนะก็คือ จะมาทำ challenge ให้กับตัวเองนั่นเอง ก็คือมากับ challenge ที่ว่าผมจะ ใช้แค่กล่องไงล่ะ ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มตัวอะไรมาให้ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ดวงละไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะไปเล่นประมาณ สามด่านนะ ถ้าความจำไม่เต็มซะก่อนนะ ไปดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะ เป็นเกมวัดดวงเลยตอนนี้ เพราะว่าเราจะใช้แค่กล่องของขวัญไงล่ะ ถ้าเราดวงไม่ดีเราก็ได้ของกากไป แต่ว่าเราถ้าเราดวงดีเราก็จะได้ของโหด โอ พี มากๆนะ แล้วจะไปดูกันว่าผมจะเล่นผ่านหรือเปล่านะ แต่ว่าผมจะไม่เล่นอีเวนต์นะ เพราะว่ามันโหดเกินไป แต่ว่าจะเล่นด่านธรรมดานี่แหละ ถ้างั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ โอเค ไปดูกันเลย โอเคนะ ผมก็จะมาเล่นเป็นด่านวอลนัทปกตินี่แหละ เพราะว่าด่าน ที่เหลือมันโหดมาก เพราะว่าผมจะเอาไปแค่ อ่า sunflower กับตัวกล่องนะ เพราะว่ามันผมดวงไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวถ้าผมเล่นด่านไปโหดๆเดี๋ยวผมจะไม่ผ่านไง มาดูดวงของผมนะว่าจะดวงดีหรือเปล่า มานะขั้นแรกแล้วก็วางไปเป็น พริก ว้าว มันดีอยู่นะ แต่ว่ามันต้นเกมอ่ะมัน เอามาให้เพื่อ โอ้โห เพื่อ เพื่ออะไร โอเคมา no โอ้โห ได้มาทำไมวะเนี่ย ตัวกินว่ะ ฟิง โอเค ได้ดาว สวยอยู่ อืม อันนี้เพิ่ม อ่ะ ให้อะไรได้วะ ปิง ตัวกิน ว้าว เอานี้ โอเค มา สุ่มอีก ฟิง ได้เห็ดระเบิด เอามาทำเพื่อ แล้วดูผมสุ่มได้ตัวอะไรบ้างเนี่ย แม่งได้แต่ดาวอะ ดู ตัวกระบองเพชรกับไฟ เอามาเพื่อมันคอมโบกันไม่ได้เว้ย อ่า ปิง เพื่อได้ตัวอะไรเนี่ย ฟิง ตัวกิน คนว่ามันจะรอดปะตอนนี้ อะไรเนี่ย กดผิด ฟิง ได้ตัวดึง ดึงดาว ไม่ดึงหมวก มาแล้วก็ถึง wave แรก ว้าว มันมีแค่ wave เดียวนะตอนนี้ ถ้ามันมีสอง wave นี่ไม่ไหว เพราะว่าดูดิ ผมสุ่มได้แต่ตัวอะไรวะ แม่งได้อย่างมั่ว โคตรมั่วเลย รอดปะ สวย น่าจะจบไปด้วยดีนะตานี้ โอเค เอามาเพื่อ โอเค เราก็จบไปแล้วนะสำหรับตานี้ มา ต่อมานะเราก็จะเล่นเป็นด่านมืดนั่นเองนะสำหรับตาตะกี้ก็ผ่านไปแบบชิวๆนะสำหรับด่านมืดผมก็จะเอาเป็นด่าน ด่านเห็ด โอเค ด่านเห็ดนะ ว้าว บอกเลยว่ามีแต่ตัวโหดนะสำหรับตานี้ผมก็จะเอาไปเป็นตัวเห็ดนี่นะ ผมขอเป็นตัวเห็ดไปด้วยนะ ก็เป็น sunflower กับ นี้แค่กล่องแค่นี้ โอเคนะ ไปสองตัวเลยโอเค มานี้นะทุกคน เพราะว่าที่ผมเอาเห็ดม่วงมาก็เดี๋ยวแบบ มันผมจะทำไปเป็นเห็ดทองอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เกิดช้า เราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ดวงอาทิตย์อ่ะ ช้ามาก มาเราจะมาสุ่มเป็นครั้งแรกนะ มาตัวแรก โอเค Pea Shooter ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้เลย เดี๋ยวข้างล่าง กันตัวซอมบี้ไปก่อน โอเค จะไหวไหมเนี่ย Pea Shooter ข้างล่างสวย จะ เอามันเลยสองตัวข้างล่างอ่ะ มาสุ่มครั้งที่สอง ฟิง เพื่อ เพื่ออะไร โดนคอนไปซะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา sunflower ไปรวมกับตัวนี้ แล้วตัวนี้ว่ายังไง โอ้โห ได้มาเพื่ออันนี้ แล้วอะไรวะเนี่ยมาเยอะเกิน แล้วจะไหวได้ยังไง อ่า เฮีย ผมแม่งวางถั่ว เอ้ยไม่ใช่ ผมวางเห็ดนี่แบบเกลื่อนมาก เพราะว่าแบบ จะไม่ไหวไงล่ะ เพราะว่าแม่งดูดิ ทำมาเพื่อ โดนระเบิด โอ้โห แม่ง <laughs> เปิดไม่ทันอีก กูขุดแม่งเข้าเลย ขุดให้เข้าแม่งเลย ไป ไปสู่สุคติซะ เย่ผมชนะ <laughs> พวกแกอะ ไม่ชนะหรอก เพราะว่า สิ่งที่โกงที่สุดในเกมนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้ายังไงล่ะ อ่านี่ผมก็ไม่ใช่ว่าแพ้นะ แต่ว่าก็ชนะ ก็ชนะไปแบบด้วยการใช้รถตัดหญ้า เพราะว่าแบบถ้าผมใส่ ถ้าผมใช้แค่ตัวสุ่มอ่ะ มันไม่ไหว เออ มันไม่ไหวจริง แบบบวกกับแบบไม่มีดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยแพ้ แต่ว่าเขาเรียกว่าแพ้หรือว่าชนะดีวะแต่ว่าถ้าเกมจริงๆอ่ะผมชนะแต่ว่าถ้าแบบเอาตาม challenge จริงๆอ่ะผมแพ้เพราะว่าผมจะชนะด้วยการแค่ใช้แค่อ่ากล่องสุ่มเท่านั้นนะแต่ว่านี่ผมชนะด้วยการ รถตัดหญ้าเออโอเคด่านต่อไปนะเป็นด่านน้ำนั่นเองนะผมจะเอาเป็นด่านน้ำ แต่สลับด่านน้ำผมจะเล่นเป็นสามหัวได้ไหมวะ โอ้โหเป็นตัวดำน้ำโอเคได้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  เฮ้ยตัวดำน้ำมันโกงเกินไปวะเดี๋ยวเอาด่านอื่นดีกว่าเอาเป็นด่านพี่เบิ้ม โอเคได้ด่านพี่เบิ้ม ไม่ไม่ไม่มันเออได้ปะได้ไหมวะหรือว่าด่านนี้ โอ้โหยิ่งหนักเลยอันนี้โอเคผมขอเล่นเป็นด่านพี่เบิ้มนะ มา เอาเป็นอ่า sunflower กับกล่องไปนะ แล้วก็ใบบัวโอเคมาที่แรกนะผมจะสุ่มในน้ำเลยนะทุกคนมาสุ่มในน้ำปิ้ง โอเคได้อยู่ถือว่าได้ ได้อะไรวะไม่ได้ เฮ้ยตรงว่ะ เดี๋ยวมันจะโดนพลิกนะ สุ่มตัวที่สองได้เป็นอ่าตัวกินมานะ เอ้ยไม่โดนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนค้อนไปซะถ้าไม่โดนพลิกก็โดนค้อนไปซะ มาสุ่มอีกครั้ง ปิ้งได้นะตัวตัวน้ำแข็งว่ะ แต่ว่าผมไม่มีตัวยิงเลยอะเอาตัวน้ำแข็งมาเพื่อมาสุ่มในน้ำอีกครั้ง ปิ้งโอเคตัวน้ำแข็ง เอามาเพื่ออะไรอีกแล้ว มากลายเป็นแมวซะโอเค ผมรู้สูตรและตอนนี้ผมจะชนะแบบชิวๆนี่ไงผมจะใช้ สูตรนี้ คือผมจะเอาอ่าปุ๋ยนะมาใส่กับ อ่าใบบัวนะแล้วให้มันกลายเป็นแมวแล้วผมก็จะเอากล่องสุ่มมาใส่แมว แล้วก็จะชนะไปแบบชิวๆครับน้อง นี่ ปิง เอ้ยไม่ใช่ดิต้องเอาปุ๋ยเออแล้วดูดิผมสุ่มได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวสีดำๆอ่ะเป็นตัวระเบิดเอามาเพื่ออะไรวะมามาสุ่มอันนี้ผมก็ได้แมวไปสองตัวแล้วนะทุกคนนี่จะมาสุ่มดักไอตัวนี้ข้างบนเนี่ย ปิงโอ้โหได้น้ำแข็งอีกแล้ว จากการมันเลยแมวน้ำอันนี้ผมก็ได้แมวไปสองตัวแล้วนะ ผมก็ใส่ปุ๋ยเอาแล้วก็วางกล่องใส่นะ โอ้โห เอาโคมไฟมาเพื่อ ปิงโอ้โหพี่เบิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิ้มจัดการมาเลยต้มโอเคมาอีกแล้วปุ๋ย เฟิร์ฟโอเคได้เป็นแมวนะแล้วก็จะเอากล่องสุ่มใส่ไปนะจะได้เป็นน้ำแข็งหมดหรือเปล่าหรือว่าจะได้เป็นไฟเดี๋ยวมารอลุ้นกัน ปิงไฟเอ้ยน้ำแข็งหมดว่ะเอ้ยเซตน้ำแข็งว่ะตานี้ มา เอ้ยได้เป็น potato mine มาข้างล่าง มาข้างบนจะได้เป็นตัวอะไร potato mine สองครั้งว่ะ เอามาทำเพื่อ อืม ดูผมสุ่มได้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้เราก็ชนะไปด้วยแมวนะ มากล่องสุดท้าย ปิ้ง โอ้โห ยังดวงเกลือเหมือนเดิม โอเค เราชนะไปแบบชิวๆด้วยแมวนะ โอ้ my god แมวตัวแบกมาก สำหรับการเล่นด้วยกล่องก็มีประมาณนี้นะ ก็แพ้ไปหนึ่งแล้วก็ชนะไปสองนะ ก็บอกเลยว่าอ่าตึงมากๆเลยนะ ตึงมือมากๆ ซอมบี้อ่ะตึงมือมากๆ เพราะว่ากล่องมันไม่ตึงหรอก กล่องมันเกลือจัดเลย ไม่ใช่โทษกล่องดิ โทษดวงตัวเองนี่แหละ กูควรจะไปทำบุญนะ <laughs> โอเคนะทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะไปคิดคอนเทนต์แล้วก็จะมาค่อยๆทำอยู่นะสำหรับ Plants vs Zombies Fusion นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะรออัปเดตก่อนนะ ที่จะมาทำแบบแบบหลายๆคลิปเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยทำเพราะว่าแบบมันก็จะหมดคอนเทนต์ในการทำแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นเกมอื่นนะ ก็ติดตามกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะดูแค่ Plants vs Zombies นะ ไม่พูดเยอะนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ปู้